ZTV.
สำหรับงาน Motor Show ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่ 46 แล้วนะครับในงานเนี่ยจะมีรถหลากหลายมากมายมีแคมเปญพิเศษประจำปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีในเรื่องของรถจากหลายสัญชาติเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่งจริงๆนะครับปีนี้ก็เรียกว่าเป็นปีที่จำนวนบริษัทรถเยอะมากที่สุดแล้วนะครับ ปีนี้นะครับเราก็จะมีเกมนะครับเป็น simulator เป็นเกมการแข่งขัน Assetto Corsa เพื่อให้ผู้ชมในงานสามารถเข้ามาเล่นจับเวลาชิงรางวัลกันได้ตลอดงานนะครับฟรี เป็นนี่เป็นปีแรกนะครับที่บริษัทกลางปีเราเองนะครับก็ได้มีการเปิดตลาดในการจัดแข่งขันสำหรับเด็กพูดง่ายๆภาษาไทยเป็นจักรยานขาไถชื่อรายการว่ากลางปี Run Bike Championship นะครับซึ่งพิเศษตรงที่ว่าเราได้ร่วมมือกับงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกงานหนึ่งนะครับชื่องาน RCS ของประเทศญี่ปุ่นเป็น partner กันนะครับแล้วก็มาร่วมกันจัดงานซึ่งผู้เข้าแข่งขันเด็กๆเนี่ยอายุ 2 ขวบถึง 12 ขวบเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ในการแข่งขันเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นเลยกลางปี Run Bike Championship นะครับก็จะมีการแข่งขันทั้งปีนะครับแต่คือในงาน Motor Show เนี่ย2เสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็น pre-race นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันจบเฉพาะในงานนะครับแต่หลังจากงานเนี่ยจะมีการแข่งขัน อีก 4 ครั้ง 8 สนามในบริเวณปริมณฑลกรุงเทพนะครับเพื่อชิงแชมป์ประจำปีนะครับในปีนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของในงาน Motor Show เนี่ยเด็กๆท่านใดสนใจจะมาเรียนรู้การแข่งขันขาไถหรือ run bike เนี่ยนะครับสามารถมาร่วมงานกันได้นะครับก็จะมีโค้ชสอนมีรถให้ทดลองเพื่อที่จะสามารถก้าวต่อไปในการแข่งขันจริงได้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญเด็กๆน้องๆที่สนใจนะครับก็สามารถมาร่วมงานกันได้นะครับ กลางปีมอเตอร์สปอร์ตเรานะครับแน่นอนครับหลักๆของเราเป็นการแข่งขันรถยนต์นะครับมอเตอร์สปอร์ตซึ่งในปีนี้ก็จะยังคงมีการแข่งขัน Honda One Make Race อยู่ 4 อีเวนต์ 8 สนามนะครับแล้วก็ผู้ชนะนะครับก็จะได้รางวัลแชมป์นะครับแชมป์ก็จะได้มีสิทธิ์ไปแข่งขันรายการ Endurance ที่ประเทศญี่ปุ่นก็คือรายการ Super Taikyu ของประเทศญี่ปุ่นนะครับของกลางปีเองเราก็จะพยายามขยับขยายนะครับไปสู่กีฬาของเด็กมากขึ้นให้เด็กได้มีโอกาสเข้ามาแข่งขันกันนะครับออกกำลังกายกันนะครับเล่นกีฬากันได้มากขึ้นนะครับ สำหรับงาน Motor Show ปีนี้นะครับมาปุ๊บเราก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่สำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับสามารถมาร่วมงานกันได้นะครับเจอกันที่ Impact Challenger นะครับเมืองทองธานีนะครับ